เข้าร้านครับ ไปนายก เอาล้อก่อน ไอ้หลงมัน
ไปไหน ต้องนะ
ล้อก่อน
เดี๋ยวเพิ่งนะครับ
ว่าไก่ หมดไหมครับ หรือว่าจะอยู่ตรงนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ on air ใช่ไหม
ออนนะครับออน
on แล้วนะครับ ก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็ลพบุรีที่กำลังจะเข้าเขตนะครับ ในเส้นทางนะผมอยากให้ จอดรถให้ชิดขอบถนนนะครับแล้วก็อย่านำปัจจัยมาถวายหลวงตาท่านนะครับ
ขอบทางด้านใดด้านหนึ่ง
ขอบทางด้านใดด้านหนึ่งนะนั่งฝั่งซ้ายก็จอดรถฝั่งซ้ายไม่ใช่นั่งฝั่งซ้ายจอดรถฝั่งขวามันทำให้การจราจรติดขัด นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เขาไม่ได้มาหรือเขาติดธุระจะไปทำธุระเนี่ยเขาจะด่าเมียพ่อเราได้นะฮะก็จอดรถเป็นแนวเดียวกัน
เมียพ่อนี่ใช่แม่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าเราพูดให้มันสุภาพนิดนึงนะครับเพราะว่าผม
โฉนด
เงินนะเงินทองปัจจัยอะไรเนี่ยโฉนดที่ดิน เล่มรถอะไรเงี้ยลอตเตอรี่ไม่ต้องมาให้ท่านเหยียบนะเป็นอาบัติกับท่านกระเป๋าเงินกระเป๋าถือผ้าอะไรพวกเนี้ยดอกดาวเรืองก็เป็นพวงมาลัยได้แต่ว่า
ถ้าโฉนดจะเอามานี่โอนลอยให้บิ๊กบังเลยได้ไหมครับ
ได้เลยถ้าโอนลอยผมได้แต่ว่าจะมาให้ท่านเหยียบไม่ได้นะฮะ
อ๋อครับ อ๋อครับครับพวกหวยนะครับหวย
บางคนบอกว่าไม่ให้เงิน จะเอาทองมาได้ไหมให้ทอง20 กิโลก็ไม่ได้นะเป็นอาบัติ
แผง หวยที่เอามาเคาะนี่ยังไงดี
ไม่ได้ถ้ามาให้ผมได้แต่จะมาให้ท่านเคาะไม่ได้
อ๋อเคาะเสร็จปั๊บเอาเลยอย่างเงี้ยนะ
ไม่ได้ฮะไม่ได้เป็นอาบัติกับท่านนะเป็นบาปเป็นกรรม
อ๋อครับ
บุญไม่เคยสร้างอยากจะถูกหวยกันมาให้ท่านเคาะไม่ถูกหรอกนะบางคนมีความเชื่อผิดๆนะครับต้องฝากประชาสัมพันธ์กันด้วย
ดาวเรืองครับดาวเรืองว่าไงดาวเรือง
ดาวเรืองก็นำมาถวายเป็นพวงได้นะครับเนี่ยอย่างนี้ดูเนี่ยอย่างนี้ได้นะคุณวิดู นี่มาถวายท่านเป็นพวงได้หรือว่าถ้าโรยแกะกลีบเกสรมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ถุงมาข้างในมีอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้
ครับ
บางคนอาจจะยัดช้างม้าวัวควายไว้ข้างในก็ได้ไม่รู้
ผ้าครับผ้า
ไม่ได้ ผ้าไม่ได้
ตัวนี้ไม่ได้แล้วเนาะ
แต่ผ้าเนี่ยยกให้ท่านประเคนนะให้ท่านรับเคาะประเคนได้
ก็ฝากพี่น้องกู้ภัยช่วยกันเช็คนิดนึง
แต่ใช่แต่ว่าจะปูให้ท่านเหยียบไม่เหยียบแล้ว
เพราะเมื่อวาน
ท่านเลิกเหยียบตั้งแต่จังหวัดเลยตอนนั้นเข้าเลย
มีใช่ครับเพราะเมื่อวานเนี่ยมีซ่อนตังซ่อนหวยนะครับในผ้านะครับเยอะมาก
มีเยอะมาก ก็ไม่รู้ทำเพื่ออะไรใครเข้าไปเป่าหูให้เชื่อกันก็ไม่รู้นะให้มายงมาเหยียบมาเคาะไม่ได้นะ
ครับ ครับเมื่อวานนี้
มันเป็นบาปเป็นกรรมนะ
เยอะอยู่ฮะ
เยอะใช่ไหม
ครับ ผมว่า
อ้าวก็ฝากกันนิดนึง
ใจคอไม่ดีผมก็นึกว่าจะจบแล้วเรื่องผ้า
ไม่ได้ไม่จบไม่จบเพราะบางคนยังมีความเชื่ออยู่นะ เดี๋ยวจากเส้นทางตรงนี้นะฮะเราอยู่เลี่ยงเมืองสิงห์บุรีเดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไปทางอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีใช้ถนนหลวงหมายเลข3026
ครับ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายที่แยกบางงา
แยกบางเลยนะ
แยกบางงา
บางงาอ๋ออีกกี่กิโลฮะเนี่ย
ครับไปท่าโค้ง ไม่ไกลนะครับ
ไม่ไกลแล้ว
10 นิดนิด
แล้วเขตจังหวัดลพบุรีอีกกี่กิโลครับเนี่ย
โอ้โห100 กว่าครับ
ไม่ใช่กว่าจะถึงเขตจังหวัดสิ เข้าเขตลพบุรีอ่ะ
ก็ข้ามไม่กี่โลแล้ว
ประมาณกี่โลฮะเนี่ย
ประมาณ7 ถึง8 โล
7 กิโลโอ้โหวันนี้แน่นอนฮะเราได้พักอยู่นะฮะพักอยู่เมืองลิงแน่นอนเพราะวันนี้ลพบุรีเมืองลิงใช่ไหม
ข้ามจังหวัด จ้ะ
เมืองลิงลพบุรีฮะลิงสามพระการวันนี้เข้าเขตจังหวัดลพบุรีแน่นอนบางคนโทรมาถามผมว่าจะถึงลพบุรีหรือเปล่าผมตอบไม่ได้ เพราะว่าต้องเดินตามหลวงตานะครับถ้าหลวงตาบุญชื่นเดินตรงไหนเงี้ยเราก็ตอบได้แต่ถ้าถามว่าจะไปถึงตรงนั้นตรงนี้กี่โมงตอบไม่ได้เลย
จะจำวัดที่ไหนยังตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้นะครับไปดูวัดยังไม่รู้เลยว่าจะไปวัดไหนต้องรอก่อนนะครับบางคนใจร้อนก็ขับรถมาหาท่านเลยนะฮะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะฮะคุณพี่ โอ้นี่ สาธุชนคณะศรัทธานะครับเยอะแยะมากมายนะฮะ นี่แต่ละคนนี่หน้าสวยใสไม่ต้องไปเกาหลีนะฮะเพราะว่าอิ่มบุญกันหมดเลยนะฮะ สวัสดีทุกคนนะที่ติดตามชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณเดอะบล็อก นะครับอยู่ตรงนี้อยู่ในเขตเมืองสิงห์บุรีนะฮะเมืองสิงห์บุรีเนาะ
อีกไม่กี่อึดใจ
ฮะ
ก็ข้ามเขตเข้าสู่เมืองลิงแล้วครับ
รออีกสองหมายิ้มพี่น้องชาวลพบุรีจะได้พบกับหลวงตาบุญชื่นนะฮะรอกราบไหว้ขอพรได้นะฮะ รออีกสักครู่หนึ่งนะฮะ
แป๊บยาวๆ อีกกิโลนะครับ ไม่ถึง10 โลเนาะ
ไม่ถึง10 กิโลประมาณ
8 โล 2 ขีด
ประมาณ8 โล 2 ขีดกับอีก2 ก้าวครึ่งถึงเลย ข้ามไปลพบุรีแล้วโอ้โหรอสักครู่หนึ่ง แล้วนี่นะเป็นมิติใหม่แห่งวงการ ของศาสนาพุทธเลยนะนี่จะเห็นว่าเดี๋ยวแพนกล้องไปทางซ้ายนิดนึงแวบไปทางนู้นสุดลูกหูลูกตาเลย นะนี่โอ้โหต่อคิวกัน จะบอกว่าตอนนี้ถ้าใครปวดฉี่จะเดินเข้าข้างถนนมาฉี่ไม่ได้นะเพราะทางเต็มหมดแล้วนะคนนั่งกันซ้อน2 แถว 3 แถวเลย โอ้เยอะมากนะฮะนี่คณะศรัทธาชาวจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเยอะจริงๆ
มาส่งหลวงตาบุญชื่นนะครับจาริกธุดงค์มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครพนม
ใช่ สิงห์บุรีนี่ดังมากเลยนะดังเรื่องอะไรนะ
แม่ลาปลาเผา
ปลาช่อนแดดเดียวปลาช่อนเผา
ครับ
ปอเปี๊ยะอันนี้ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะด้วยเหรออ๋อตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นปลาหมอปิ้งไม่ใช่ใช่ไหม
ปอ เปี๊ยะของเขา แล้วก็มีเค้ก เขาเรียกว่าเค้ก
แต่ที่แน่รสชาติมันเป็นยังไงแม่ลาปลาเผาเนี่ย
อยากรู้เดี๋ยวลอง
ก็ไม่รู้เพราะว่าเข้าเขตสิงห์บุรีมาคนที่รู้จักยังไม่เคยเอาอะไรมาให้กินเลย
ยังไม่จนจะข้ามเขตเลยจะข้าม
ไม่แล้วก็มี
ยังไม่
เขตแล้ว
นี่ด้วยมีเค้ก
เคยกิน
เนื้อปลาช่อน
ก็ไม่รู้เพราะยังไม่เคยกินยังไม่เคย
มันไม่น่า
ก็นี่ไงเดี๋ยวเขาก็มาถวาย
มีใครเอามาให้กินเลย
อ๋อเดี๋ยวขอมาว่างั้นเดี๋ยว FC เอามาให้ว่างั้น
แล้วคนเอาของมาให้นี่ฝากไว้หน่อยนะเอามาให้กลางวันเถอะขอร้องโอ้โหเมื่อคืนนี้เอาไก่มา20 ตัว แล้วจะกินตอนไหนแล้วกลางคืนน่ะโอ้โหขอบคุณมากเลย ให้ก็รู้เวลาหน่อยนะ FC เอ้ยผมพูดเล่นนะเดี๋ยวมาโกรธผมไม่ได้นะเยอะมากเมื่อคืนนี้โหเอาไก่มาให้เอาน้ำเต้าหู้เอาอะไรอะ ขนมปลาท่องกงมังโกมาฮะก็กลัวเราจะผอมเห็นเราเดินเหนื่อย
เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ คุณผู้หญิงนี่หน่อยครับมารอนานหรือยังฮะ
อ้าวเขามารอถ่ายรูป
มาตั้งแต่ 11 โมง
นี่หลวงตากำลัง
มาจากลพบุรีเหรอครับ
นี่สาวเมืองลิงจะเป็นอย่างนี้สวยๆแบบนี้
นี่สามโมง
สาวเมืองลิงสวยๆสองคนนู้น
อ๋อสองคนนู้น ท่านไม่ย้อนใหม่ ไม่เขารอถ่ายรูปนี่เขารอถ่ายรูปเขารอแล้ว นิมนต์ทางนี้ครับ นี่อย่างนี้
ตัดหัวมันเลยนี่ครับตัดมาเลยครับตัดมานี่นะครับ
ตัดไปเลยทางนู้นตัดไปเลยสิมันจะตัดไปเลยสิ ตัดไปนี่ตัดไปตัด
ยกนะครับยกเลย ยกน้ำรอเลยนะครับ
เปิดทางกว้างให้หลวงตาด้วยนะครับข้างหน้านะครับเปิดทางกว้างหลวงตาด้วยนะครับ ยกน้ำขึ้นมารอหลวงตาเลยครับ
มีนมไหมครับมีนมไหมครับเอานมให้หน่อยนะฮะเอานมมาให้คุณตาหน่อยนะครับ
ยกน้ำขึ้นรอหลวงตาเลยนะครับข้างหน้าเปิดทางกว้างเลยนะครับ
เอาของออกจากหมวกเอาของออกจากหมวกก่อนเอาของออกจากหมวก
นี่เอาของออกจากหมวกครับเอาหมวกลงครับเอาหมวกลง
ยกน้ำรอเลยนะครับอันไหนยกได้ยกเลยยกรอเลยครับ
ยกขึ้นสูงเลยนะครับยกขึ้นสูงเลยไม่ต้องขยับออกมานะครับเดี๋ยวหลวงตาเดินเข้าไปนะครับ
ยกน้ำรอเลยครับ
ยกน้ำรอเลยครับข้างหลังนั่งลงนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ
หมวกออกครับหมวกออกเอาหมวกออกนะฮะ
ยกรอเลยนะครับยกรอเลยครับ
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุนะครับ
ทางให้หลวงตาเดินธุดงค์ด้วยนะครับกระเป๋าออกครับกระเป๋าไม่เอานะครับ ยกขึ้นครับยกขึ้นเลยครับกระเป๋า
ผ้าที่หัวออกด้วยครับผ้าที่หัวออกนะฮะ
เอาผ้าที่หัวออกเลยนะครับ ข้างหลังนั่งลงนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ
ข้างล่างอะไรครับเนี่ย โอ้ลูกปู่ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต ให้ปู่เห็นหน่อยครับ ผ้าไตรผ้าไตรขอผ้าไตรหนึ่งชุด
ใจมีบาท
นี่ก็เลย
มีบาทด้วยครับตามีบาทหนึ่งด้วย
ถวายท่านเลย อันนี้จะขอบวชนะครับขอผ้าไตรไปบวช
อ้าวลงมาก่อนครับลงมาก่อนครับ
เอาไม้ใจเหรอ ไปมาอีกหนึ่งไตร อันนี้เป็นพี่น้องครับกำลังมาครับปู่ครับ ผ้าไตรหนึ่งชุดครับผ้าไตรหนึ่งชุด
เปิดทางให้หลวงตาด้วยนะครับเปิดทางหลวงตาเดิน
เอามาแล้วครับรถจอดอยู่นู่นครับ เดี๋ยวมาให้ครับปู่ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ รอก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งครับ ผ้าไตรผ้าไตรให้เลย
ข้างหลังนั่งลงนะครับยกครับเปิดทางด้วยครับเปิดทางให้หลวงตาธุดงค์ด้วยนะครับเปิดทางนะครับเปิดทางกว้างเลยนะครับยกของรอนะครับ พี่ครับทุกคนถอยลงครับหลบนะครับหลบหลบหลบนะครับ
เปิดออกข้างนะครับเปิดออกข้างนะครับ
ข้างล่างข้างหลังนั่งลงนะครับ พี่ไม่ขวางนะไม่ขวางนะไม่ขวางนะครับข้างหน้าครับ ข้างหลังนั่งลงด้วยนะครับ
เปิดหมวกครับเปิดหมวกเปิดหมวกออกครับเปิดหมวก
เปิดหมวกด้วยนะครับเปิดหมวกออกนะครับยกน้ำขึ้นมาเลยนะครับ
สวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกท่านนะครับสวัสดีนะฮะ ขณะนี้บรรยากาศสดๆนะครับ Facebook Live นะฮะมุ่งหน้าสู่จังหวัดลพบุรี
ยกน้ำขึ้นมาเลยนะครับยกน้ำรอหลวงตาข้างหลังนั่งลงนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ
อยู่กันบนทางหลวงหมายเลข 303
ทุกคนได้เขตหมดนะครับถ้าไม่นั่งลงหลวงตาเดินผ่านนะครับนั่งลงครับ
3030 3026ครับขออภัยนะฮะ3026มุ่งหน้าทางหลวงหมายเลข311
นี่ครับข้างหลังนั่งลงนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ
ข้ามทางหลวงหมายเลข 311ไปถึงบางงานะฮะเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเราจะเลี้ยวซ้าย
รบกวนข้างหลังนั่งลงด้วยนะครับ
เข้าสู่ท่าโขงนะฮะ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ
ยกน้ำขึ้นมารอเลยครับยกขึ้นมารอเลยครับ
ยกครับ
จับของที่จะถวายหลวงตายกขึ้นมาเลยนะครับ หลวงตาเคาะแล้วไม่วางนะครับ
ขอบคุณนะครับทุกการกดไลค์ทุกการติดตามนะครับขอบคุณครับ
ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาครับข้างหลังนั่งลงครับข้างหลังนั่งลงครับ ข้างหลังนั่งลงนะครับ
จับครับจับน้ำยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำแพ็คเดียวยกน้ำขึ้นมารอเลยนะฮะ
พี่ข้างหลังนั่งลงนะครับเปิดทางกว้างเลยนะครับ นี่ครับพี่ครับหลบด้วยนะครับคุณผู้หญิงหลบด้วยนะครับไม่ต้อง
ผู้หญิงผู้หญิง
หน้าตานะครับ
เอาหมวกออกด้วยครับหมวกออกด้วยหมวกออก หมวกออกนะครับ
พี่ผู้หญิงข้างหลังนั่งลงด้วยนะครับ
ระวังหัวนะครับ
สาธุบุญครับจับน้ำไว้ครับจับน้ำจับน้ำจับน้ำ
จับน้ำครับ จับไว้ครับยกขึ้นมา
สอนไว้นะครับไม่ต้องยกนะฮะ3 แพ็ค ยกรอเลยครับยกไหวยกรอนะครับ
ยกน้ำขึ้นมาครับข้างหลังนั่งลงนะครับถอดหมวกด้วยนะครับ พี่ผู้หญิงหลบด้วยนะครับเปิดท้ายหลวงตานะครับไม่เอานะครับ ข้างหลังนั่งลงนะครับ ข้างหลังนั่งลงด้วยนะครับ
รับชมช่วงบ่ายกันต่อนะครับพี่น้องญาติธรรม
เปิดทางให้หลวงตาด้วยนะครับเปิดทางหลวงตาเดินธุดงค์ด้วยนะครับ
ถึงจุดไหนตรงไหนนะครับจะ แจ้งพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับ
ยกขึ้นสูงหน่อยนะครับยกขึ้นสูงครับไม่ต้องก้มครับ นั่งลงนะครับนั่งลงนะครับ คนท้องอะครับพี่
คนท้องครับคนท้องหนึ่งชุดครับ
เอานมให้คนท้องหน่อยเร็ว
เอานมให้หน่อยนมให้หน่อยน้ำผึ้งให้1 ขวดเอานมให้แล้วน้ำผึ้ง1 ขวด เอาน้ำผึ้งให้อีก1 ขวดเอานมให้
ยกขึ้นสูงหน่อยครับยกขึ้นสูงนะครับยกขึ้นสูงนะครับข้างหน้าถอยนะครับ
เอาส้มไปให้คนท้องครับ
รอแล้วพี่นะ
ลงมาลงมาเลย ลงมาเลย ถ้าไม่เอานะครับเก็บครับ
นี่นะครับป้ายครับพี่น้องญาติธรรมครับ มาเส้นนี้นะครับ
ตรงไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวเบี่ยงขวาครับปู่
แต่จะเลี้ยวตรงไหนพี่น้องต้องรับชมเรื่อยๆ
ข้างหลังนั่งลงนะครับนั่งลงนะครับยกน้ำขึ้นมาครับ ถ้ายกไม่ได้จับไว้ครับ
สาธุครับสาธุบุญนะครับ
ยกน้ำแล้วเงยหน้ารับบุญด้วยครับ
ครับ
ดูนะพี่
เดอะบล็อก
ยกลงขึ้น
ค่าน้ำอบจ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
สาธุครับสาธุบุญนะครับ
สูงครับเงยหน้ารับบุญครับ
รถหลังติดยาวเลยพี่ สาธุครับผม สาธุครับผม
พอบอกให้จอดปั๊บรีบหนีเลย
ครับรถหลังติดช่วยให้ความเร็วหน่อย เราจะได้บุญนะครับ เราถ้าเรามาเราทางไว้
ให้ความเร็วนะครับรถหลังติดครับ ยกขึ้นรอเลยนะครับหลวงตาเดินเร็วนะครับ
มาต้องยกถวายแบบนี้ครับ
ข้างหลังนั่งลงด้วยนะครับ ยกน้ำขึ้นสูงครับแม่ชีครับยกขึ้นสูงครับน้ำไม่ก้มนะครับไม่ก้มนะครับหลวงตาปวดหลังยกขึ้นสูงเลยครับนั่นแหละครับ ยกขึ้นสูงเลยครับยกขึ้นสูงเลยนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ จับไว้นะครับจับไว้นะครับพี่ครับลงหลบครับไม่ขวางนะครับ ข้างหลังนั่งลงนะครับรบกวนข้างหลังนั่งลงนะครับ ยกน้ำขึ้นเลยนะครับจับน้ำเลยจับน้ำถวายหลวงตาเลยครับเงยหน้ารับบุญด้วยนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ รบกวนข้างหลัง
คนท้องครับคนท้อง พุทธพี่พุทธพี่พุทธคนท้องครับพี่พุทธ พุทธ พุทธ พี่พุทธ คนท้องครับ
จังหวัดสิงห์บุรี
ครับพี่ครับ
เลี้ยงหน้าตาพระ โอ้ย
นะ
ตบเลย
เดี๋ยวให้
จับไปเลยครับจับครับจับน้ำไหมครับ
หลวงครูบาพิจารณา
ถูกต้องอย่างนั้นแหละ
พิจารณาตัวเองใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเกิดผมพูดได้เดี๋ยวจะเคืองผมอีก
ผมไม่สนใจแล้วผมไม่สนใจใครไลค์ใครไม่เลยนะ
ยกน้ำขึ้นสูงเลยนะครับจับน้ำขึ้นมาเลยนะครับจับน้ำจับถวาย
ผมไม่ได้สนใจใครไลค์ไลค์แล้วผมอ่ะ
หลวงตาไปแล้วข้างหลังนั่งลงนะครับไม่ขวางทางหลวงตานะครับ
อ้าว
ผมไม่ถูกไม่ควรผมจัดการเลยผม
มันมีรถอยู่คันนึง มีรถอยู่คันนะเปิดเพลงใช่ไหม
ใช่ครับ
รถคันไหนเนาะ
ตอนเป็นเด็กๆว่า
จริงๆมันก็ตามความเหมาะสมมันก็น่าจะปิดนะ
ข้างหลังนั่งลงนะครับ ยกน้ำขึ้นมาเลยนะครับอะไรที่เป็นสองแท่งซ้อนไว้ครับจับไว้จับไว้ ข้างหลังนะครับรบกวนนั่งลงนะครับ ข้างหลังนั่งลงนะครับพี่ไม่ขวางนะครับรบกวนไม่ขวางนะครับพี่ครับรบกวนไม่ขวางเปิดทางให้หลวงตาด้วยครับ รบกวนนะครับเปิดทางด้วยนะครับ ข้างหลังนั่งลงนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ ยกน้ำขึ้นนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ พี่ผู้หญิงครับรบกวนหลบครับพี่ครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เดี๋ยว เย็นพา
ยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำขึ้นมาครับ ยกน้ำขึ้นมานะครับ ข้างหลังนั่งลงนะครับร่มนะครับพี่หลบร่มร่ม
ผมเห็นผมก็เสียงไม่มีนะครับ
บรรยากาศ Facebook Live สดๆนะฮะ
ยกขึ้นมาครับพี่ยกสูงหน่อยครับหลวงตาปวดหลังนะอันนี้ไม่เป็นไรครับยกได้ยกถ้ายกไม่ได้วางลง ข้างหลังนั่งลงครับข้างหลังนั่งลงครับ ยกขึ้นสูงครับยกขึ้นสูงนะครับ
พ่อรับแล้ววางเลยครับ